ขึ้นมาที่วัดนะครับ ขึ้นมาเล่นที่วัดนะครับ แล้วก็เดินดูรอบๆ วัดป่านะครับเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ มาดูผึ้ง ได้ข่าวว่าผึ้งเนี่ย ผึ้งมาเอาน้ำเยอะเลยเนี่ยนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปดูเนาะ ว่าผึ้งมันตรงไหนนะเพื่อนๆ ไปครับไป โอ้ ตรงนี้เลยครับเนี่ยเพื่อนๆ ทุกคน เจอแล้ว เจอแล้ว น้ำที่เขาตักให้ไก่ให้อะไรมาเนี่ย มาดื่มน้ำตรงนี้ แล้วผึ้งก็มากินน้ำนะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆ ดูเลยเนี่ย โอ้โห เยอะเลย เยอะเลย ผึ้งหลวงก็มีเนาะ นี่ผึ้งหลวง นี่ นิ่มก็มีเยอะเลย นิ่ม ผึ้งหลวงเยอะเลยครับเนี่ยเพื่อนๆ ทุกคน ดูเลยครับเนี่ย โอ้โห กินน้ำครับ ผึ้งกินน้ำเนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆ เนี่ยดูเลยครับเนี่ย แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆ ทุกคน ฝั่งนี้ก็มีนิ่มเยอะ นิ่มเยอะ อื้อหือ เนี่ย โอ้โห ช่วงมันอากาศมันร้อนนะครับเพื่อนๆ ทุกคน เขาก็มากินน้ำนะครับ โอ้โห เยอะเลย อื้อหือ เนี่ย ตรงนี้เยอะเลย โอ้โห เพื่อนๆ เอ๋ย ไม่เคยพบเคยเจอเลยเนี่ย ไม่เคยมีเลยแบบนี้นะครับ <laughs> เป็นไงครับ ดูผึ้งวันนี้ พิเศษนิดหนึ่งเนาะ แค่นี้ก่อนเนาะ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน ครับ สวัสดีครับ